สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่ทิพย์สิมาเฮ็ด หยังว่าติมื้อนี้ แม่ทิพย์สิ หลายๆคนถามมาว่าดินบ้านแม่ทิพย์คือเป็นตาดีเนาะจ้ะเนาะ ปลูกผักหยังก็งามแม่ทิพย์เฮ็ดจั่งใด เอ่อ ผักคืองามแท้ ใส่ปุ๋ยหยังเพิ่นว่าน่ะนะ บัดนี้ แม่ทิพย์ก็สิมาพาเบิ่งจ้ะ ม้วนนี้ก็เป็นใบไม้จ้ะ ใบไม้ใบเมเปิลแม่จ้ะที่อยู่หน้าบ้านแม่ทิพย์มันร่วงลงมา แม่ทิพย์ก็ เอามาใส่นี่จ้ะข้างล่างนี่จะเป็นใบเมเปิลหมดเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยข้างล่าง เป็นใบไม้จ้ะ เป็นใบไม้แม่ทิพย์ใส่ไว้ในนี้เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยกำลังเริ่ม กำลังเริ่มแบบย่อยสลายจ้ะพี่น้อง บัดนี้ก็ มีอีกอย่างหนึ่งที่แนวแม่ทิพย์ใส่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแม่ทิพย์ให้มึงจ้ะ นี่เลยจ้ะพี่น้อง หูบ่เป็นหยังจ้ะ นี่เลยจ้ะ เป็นเศษปลาจ้ะเศษปลาที่เป็นพวกหัวปลาพวก ไส้ปลาพวกอ่า เครื่องในเขาอะจ้ะพวกเกล็ดพวกก้างเขาจั่งซี้นะจ้ะ แม่ทิพย์ก็เอาลงมา ใส่ในดินจ้ะฝังไว้ในดินจ้ะ ฝังไว้ในนี่แหละจ้ะให้มันเป็นปุ๋ยแม่จ้ะพี่น้อง เอามาฝังแล้วก็กลบไว้ สู่ฮอดปีหน้าเขาก็เป็นปุ๋ยเลยจ้ะ แม่ทิพย์เฮ็ดจั่งซี้แหละจ้ะพืชผักแม่ทิพย์จะงามนี่ เป็นเปลือกเอ่อ เป็นไอ้ หนังปลาทูน่าจ้ะเนี่ยที่แม่ทิพย์เฮ็ดหมู่บ้านนี่ แม่ทิพย์มาที่ทำความสะอาดออกแม่จ้ะก็เอามาลงนี่ บางครั้งก็จะเป็นอ่า ก้างปลาฮาลาบัต หรืออ่าหัวปลาแซลมอนจั่งซี้จ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ก็เอามาลงแล้วก็ ฝัง ที่จริงอ่ะมันมันเฮ็ดเป็นแบบว่าพวกอ่า ที่เป็นน้ำหมักได้อยู่จ้ะแต่ว่า แม่ทิพย์ก็เฮ็ดมั่งบ่เฮ็ดมั่งนะจะเอาลงจั่งซี้พร้อมแล้วบางครั้งคันได้เป็นช่วงหน้าปลูก หน้าปลูกอ่า หน้าร้อนว่าซั่นเถาะจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ก็ค่อยเฮ็ดน้ำหมักจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าแบบบ่แม่นหน้าปลูกจั่งซี้จ้ะ หน้ามันสิหมดฤดูกาลปลูกแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันสิเข้าหน้าหนาวจั่งซี้แม่ทิพย์ก็เอามาลงฝังจั่งซี้เลยจ้ะ เอ่อถ้าเฮ็ดน้ำหมักแม่ทิพย์จะเฮ็ดแต่ช่วงหน้าปลูกจ้ะ ฤดูกาลถ้าหมดฤดูกาลแม่ทิพย์ก็เซาเฮ็ดจั่งซี้นะ เนี่ยจ้ะก็สิเอาลงสิเลยจ้ะพี่น้องนี่ พวกนี้เป็นทูน่าจ้ะทูน่าที่แม่ทิพย์ทำความสะอาดไป แฟนเพิ่นไปหามา บัดนี้เพิ่นกะ มื้อนี้จ้ะ เศษที่จริงอ่ะมันมัน มันเฮ็ดน่ะนะอย่างดีเลยจ้ะนี่เห็นบ่เศษ เศษเนื้อทูน่าจ้ะพี่น้อง เนี่ย ถ้าเฮ็ดเอ่อ พวกปุ๋ยหมักแม่จ้ะอย่างสุดยอดเลยจ้ะแต่ว่าแม่ทิพย์ บ่เฮ็ด เพราะว่ามันบ่แม่นหน้าปลูกแล้วจ้ะ แม่ทิพย์ก็สิเอามาลงจั่งซี้เอาโลด เอามาลงจั่งซี้แล้วก็ใส่ดินกบเอาโลดจ้ะพี่น้องเนี่ย เยอะมากจ้ะ แม่ทิพย์เฮ็ดหลาย หลายหม่องเลยจ้ะ ไอ้ ซุปีแม่ทิพย์จะไปใส่ฟางผุนน้ำจ้ะพี่น้องใส่ฟางทั้งสวนทั้งผุนน้ำ แต่ปีนี้แม่ทิพย์ก็ใส่ฟางนี่แหละจ้ะ นี่เป็นทูนาจ้ะ เดี๋ยวย่างหลายเลยจ้ะ ก็สิเอาดินกบบัดที่นี่ เนี่ย แม่ทิพย์ก็สิเอาดินกบเนาะจ้ะเนาะ ดินกบลง ไว้จั่งซี้ละจ้ะ ก็ให้เขาไว้จั่งซี้บัดนี้พอถึงหน้าปลูกมาเราก็ปลูกเอาโลดแม่จ้ะพี่น้อง กบไว้ให้เขาเป็นปุ๋ย นี่แหละจ้ะ ใส่ไว้จั่งซี้ นี่ก็มีเศษใบไม้พร้อมเห็นบ่จ้ะเศษใบไม้นี่ก็เริ่มย่อยแล้วนะจ้ะพี่น้อง ปีหน้าปีสิปีสิฮอดนี่จ้ะ เอ่อสิมานี่ฤดูใบไม้ร่วงสิมานี่แม่ทิพย์ก็สิได้ เก็บคือเก่าจ้ะพี่น้องเก็บเอ่อ เศษใบไม้แม่จ้ะเก็บแล้วก็ เอามาใส่ไว้จั่งซี้แหละจ้ะ เฮ็ดอ่าหม้องใส่แม่จ้ะให้เขาเป็นปุ๋ยเป็นหยังไปแม่จ้ะ เศษใบไม้นี่แหละจ้ะคือการทำปุ๋ยของแม่ทิพย์ อ่าเฮาเฮ็ดอันนั้นเฮาก็เฮ็ดอยู่จ้ะพี่น้องเฮ็ดแบบ ใส่แบบ อ่า เฮ็ดปุ๋ยหมักแหน่เพราะว่า ปลาน่ะหลายจ้ะพี่น้องปลาหลายเพราะว่าพวกแม่ทิพย์พากันไปหาเนาะจ้ะเนาะมันบ่อึดปลาแหมจ้ะ ปลาหลาย ก็เอามาเฮ็ดจั่งซี้ หมัก คือว่าแหละคันช่วงหน้าปลูก แม่ทิพย์ก็เฮ็ดปุ๋ยหมัก ถ้าช่วงบ่แม่นหน้าปลูกจั่งซี้แม่ทิพย์ก็เอามาลงฝังดินจ้ะฝังดินจั่งซี้แหละ แฟนเพิ่นก็ว่าสมัยก่อนสมัยก่อน เพิ่นเว้าย้อนไปถึงสมัยก่อนสมัย ตายายเพิ่นก็เฮ็ดคือกันจ้ะ เวลาเพิ่นจะปลูกผักปลูกหยังหรือปลูกดอกมงดอกไม้จั่งซี้ เพิ่นก็เฮ็ดคือแม่ทิพย์เฮ็ดนี่แหละจ้ะ เอาพวกปลาเศษเศษปลาเศษหยังแม่จ้ะมาขุดดินแล้วก็ฝัง ฝังลงไปแล้วก็ให้เขาเป็นปุ๋ยแม่จ้ะแล้วก็ค่อยเอา เอาต้นไม้ต้นหยังมาปลูกเอา พวกดอกไม้พวกผักพวกหยังมาลงสิแม่จ้ะพี่น้องเนี่ย แม่ ตรงนี้น่ะปีกายแม่ทิพย์ก็ลงลงหลายจ้ะ ในในแปลงนี่เนาะจ้ะเนาะ ปีนี้แม่ทิพย์ลงสองหม่องเนี่ยจ้ะหม่องนี้หม่องนี้ แม่ทิพย์ลงโอ้บ่แม่นหม่องพุ่นหม่องพุ่น หม่องพุ่นจ้ะแม่ทิพย์ลงมือมือวานหรือมือก่อนนี่เป็น เป็นกระดูกปลาเฮาระบาดแม่จ้ะกระดูกปลากับอ่า หางปลาฮาลบัตตัวใหญ่ๆแม่จ้ะบัดนี้ก็ มื้อนี้ก็เป็นทูนาจ้ะมาลงนี่ ก็ เอาดินกลบไว้จังซี่แหละจ้ะ บัดนี้ฟังทางนี้ก็นี่ฟังทางนี้ นี่แม่ทิพย์เฮ็ดไว้คือกัน ฟังทางนี้เป็นแซลมอนนะ เป็นแซลมอนจ้ะที่แม่ทิพย์อันนี้ ไว้ฟังทางนี้จ้ะ นี่เป็นแซลมอน ไอ้ม้วนนี่เป็นผักผักได้จ้ะนี่เม็ดพันธุ์ผักจ้ะ เป็น แม่บ่ฮู้แม่ทิพย์บ่ฮู้เป็นพันธุ์ผักหยัง น่าจะเป็นกวางตุ้งกวางตุ้งอ่าฮ่องเต้จ้ะ แล้วก็ม้วนนี่เป็นสีกระโดกระแดขึ้นนี่ก็จะเป็นอ่า เนี่ย เป็นไอ้นั่นจ้ะ ผักโหมฝรั่งแม่ทิพย์ว่า เนี่ยจ้ะก็พามาเมืองคือเก่าเนาะจ้ะเนาะนี่แหละจ้ะ การทำสวนของแม่ทิพย์แม่ทิพย์ก็เฮ็ดจังซี่แหละจ้ะพี่น้อง พืชผักแม่ทิพย์จะงามบ่ลงจักเที่ยจ้ะงามบ่ลง ปลูกหยังขึ้นก็งามจ้ะมื้อนี้ล่ะนี่ นี่บ่ได้ปลูก ขึ้นเองแบบว่าเอาเม็ดเขาเอ่อเอาต้นเขาที่มีเม็ดนะจ้ะ มาลงนี่ไว้เป็นปุ๋ยคือกัน ก็ก็ขึ้นจังซี้ เนี่ยเห็นบ่จ้ะ ปลูกหยังก็ขึ้นก็งามจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์มื้อนี้จ้ะ งามงามพุ่นน่ะขึ้นขึ้นปลูกใหม่เด้อจ้ะนี่ขึ้นงาม โอ้มีหนอนเด้อจ้ะพี่น้องนี่ แม่ทิพย์เพิ่งจะเห็นจ้ะ เห็นขี้พุ่นน่ะ เห็นตัวด้วยนะคะ เห็นตัวด้วยพุ่นน่ะตัวหนอนจ้ะพี่น้อง บ่ได้มึงจักเทียขนาดงามๆ พุ่นน่ะ โอ้ต้องหาอะไรมาฉีดก่อน เห็นตัวละ เนี่ย เพราะว่าแม่ทิพย์จะจัดสวนใหม่จ้ะพี่น้อง จัดสวนใหม่แม่ทิพย์สิเฮ็ดกอง สิเฮ็ดกองลายใหม่จ้ะสิย้ายผักม้วนนี่ออกสิเฮ็ดกองลายใหม่หมดเลยจ้ะพี่น้อง สิเฮ็ดลายเดียวกันกับตัวนี้กองนี่จ้ะเฮ็ดลายจังเสีย หมดเลยจ้ะเพราะว่าเวลา รดน้ำมันสิได้รดง่ายแน่เพราะว่ามันจังคันเฮ็ดขวางซั่นล่ะ สายเนี่ยสายยางมันบ่ลองตามนะจ้ะ บัดนี้เฮาก็เลยได้เที่ยวแบบว่าเที่ยว ยกเที่ยวหยังสายยางสินะแม่ทิพย์เลยจะเปลี่ยนใหม่จะเฮ็ดลายใหม่จ้ะ เอาไปก่อนจ้ะพี่น้องแม่ทิพย์จะไปหาแนวมาสีดอ่า ผักก่อนจ้ะพี่น้องเห็นตัวหนอนนี่ ไปก่อนเด้อจ้ะเด้อคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย